เฮ้ยโย ถ้าถ่ายตอนลงมา ใส่เป็นกระเป๋าโอ้โหยัดแม่งเลย ตามเรือหลัง
ที่เหลือก็ หาที่ทานหาที่ทานรอเพื่อน กินเป็นหมู่นะ บอกตอนก็แปดนายก็นั่งกันเป็นวงกลมอ่ะ นั่งกินกัน เหมือนคนเก้านายก็นั่งเป็นวงกลมก็นั่งกินกัน
ถ่ายลง YouTube อ่ะ คืนนี้กู
สี่ทุ่มแล้วยังไม่ได้นอนเหลืออีกตั้งเยอะ
ไป ส่วนร้อยหนึ่งนะครับ ขณะนี้สี่ทุ่มครึ่ง
โอเคนะฮะขณะนี้ก็ ดึกแล้ว
จะเที่ยงคืนจะห้าทุ่มใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้อยากได้ไม้เซลฟี่มากเลยเนี่ย เอามาค้ำเต็นท์ตรงเนี้ย คือถ้าเอาไม้เซลฟี่มาค้ำเต็นท์ได้มันจะดีมากเลยนะฮะท่านผู้ชม
แต่คงไม่มีโอกาสแต่คงไม่มีโอกาสแล้วใช่ไหม
ใช่ ไม่มีแล้วล่ะนะฮะ เสียงที่ได้ยินนี่คือ
อยากมีโอกาสไหม
ทำไมอะ
ซ้ำชั้น
ฮะ หยุด เสียงที่ได้ยินนี้คือเสียงบัดดี้นะฮะ จะไม่เผยแพร่หน้า หรือจะให้เผยแพร่
ไม่ต้องเผยแพร่
ไม่ต้องเผยแพร่ดีแล้ว
กูขอเป็นนิรนามดีกว่า
โอเค นะครับ ตอนนี้เราก็ต้องไป เออจะพูดอะไรวะ คือมันก็ต้อง
ลงสนามลงโอเค
เดี๋ยวต้องตื่นตีสี่มาเฝ้าเวรอีกอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วจุดที่เฝ้าก็คือจุดล้างถาด ฟังอีกครั้งนะฮะ จุดล้างถาด ซึ่งจุดนั้นนะฮะ อยู่ในป่า โอ้ เป็นจุดที่โคตรข้างโคตรจะดีเลยนะฮะ
มืดเลยฮะ
เต็นท์เปิดนอนกันนะฮะ ถอดรองเท้ากันกินหึงเลยนะฮะ แต่ละคน ก็ไม่ไม่เย็นไม่เย็นเท่าไหร่ประมาณเนี้ย ส่วนกลางวันก็ร้อน ร้อนปะ ร้อนอีบเป่งเลยนะฮะ
เมาหน่อย เมาหมอยเมาหมอย ปีก่อนเราไปไม่เมาหมอยเมาหมอย ไปปีสองก็ไป
นั่งนั่งนั่งอ่ะเมาก็นั่งกูคิดผิดกูเนี่ยมาเรียนเนี่ย
ไม่ทันแล้วแหละ จะจะมา
ดูสภาพแต่ละคนนะ
อีกเท่าไหร่วะหกวันครึ่ง ห้าวันครึ่ง
ตีไป
วันที่เจ็ดไม่ต้องนับวันที่เจ็ดไม่ต้องนับ
ตีเป็นทั้งสิบเลยแค่จะได้ครบ
ห้าวันครึ่ง
เออ เดือนนึงไหน
นับกี่ดีกี่ดีก็ห้าวัน
กูเลยไงที่
ตีเป็นเดือนหนึ่ง
ที่แม่งที่แม่งฝึกอย่างนี้นะเหมือนแม่งฝึก
สี่ห้า
เหมือนเราเอารวมทั้งอาทิตย์มาฝึกวันหนึ่งไง
รวมทั้งอาทิตย์จริงๆนะอย่างละอย่างละครึ่งชั่วโมง
เหี้ยเหนื่อย
มาวันไปไม่นับวันเก่าไม่คิดตอนนี้เราผ่านมาแล้ว
พูดเลยผ่านไปแล้วคือยี่สิบวันแล้วนะ
วันนี้เป็นวันที่โทรมเหลือเกิน
แม่งแดกเราเหนื่อย
มีความสุขนี่ขึ้น ลง ซ้าย ขวา
มึงเอาตุ๊กตงตุ๊กตายาง
ตะเบะ
ป๋องมาให้เขาเลย
แบบเกี่ยวจังเนี่ย
ไม่ต้องเกี่ยวให้สะดุ้งเลย
อ้าวน่าดู
<laughs>
เรื่อยเปื่อยนะครับนักเรียนคนละอย่างนะครับกรรมฐานก็กรรมฐานนะนักเรียน
นักเรียนจะ เห็นลักษณะการทำงานของเชือกปะทุ เชือกปะทุชนิดนี้คือเชือกปะทุไฟฟ้านะครับ ถ้าเป็นเชือกปะทุชนวนเนี่ยลักษณะจะเป็นแบบ แบบหลอดแก้วอย่างเงี้ย นักเรียน จะเป็นลักษณะแบบนี้ ใช้การจุดระเบิดโดยใช้ชนวนฝักแคเวลา ที่ครูเขาจุดเมื่อให้สักครู่ อ่ะนักเรียนจะเห็นนะครับ แต่ชนิดนี้ใช้ระบบไฟฟ้านะครับ ไอ้ที่สีไฟฟ้าที่ครูถือไปนั่นคือฝักแคระเบิด ฝักแคระเบิดนะฮะ ข้างในบรรจุด้วยดินระเบิดแรงสูง
ฮะ ใส่หมวก
เอาหมวกมาสวมให้เรียบร้อยครับ ป้องกันเผื่อมีสะเก็ดหินอะไรมันกระเด็นมา อำนาจการระเบิดมันจะมีการผลัก สิ่งที่อยู่รอบๆข้างของมันเนี่ย
โอ้โห
เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องป้องกันไว้ เอาฟัง เริ่ม
โอ้โห
อ่าตบมือให้ครูหน่อยครับ
เขาใช้กี่ปอนด์
เดี๋ยวพอเกิดประกายไฟขึ้นเดี๋ยวนักเรียนจะรู้นะฮะ สมมติว่าข้าศึกเดินมาลาดตระเวนมาครับ ลาดตระเวนมา มองไม่เห็น นะ อ่าเห็นไหมแล้วก็จะวิ่งโดยสัญชาตญาณก็จะวิ่งหลบหรือหมอบ นะครับ นะฮะ
อ่ะ
ครับ
อ๋อ
นะ อ่ะตบมือให้ครูหน่อยครับ อันนี้มันก็เป็นลักษณะก็เหมือนกับวางกับระเบิดนะครับกับระเบิด ต่างมากนะครับ แต่ถ้าเป็นระเบิดจริงเนี่ยตูมตามขึ้นมาก็เรียบร้อยนะครับ อ้าว ให้สัญญาณแล้ว
ระเบิด จุดระเบิดหาที่กำบัง จุดระเบิดหาที่กำบัง ระเบิดหาที่กำบัง สาม สองหนึ่ง จุดระเบิดหาที่กำบัง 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 สาม สองหนึ่ง พื้นสั่นทีเดียวนะฮะ
อ่ะตบมือให้คุณด้วยครับ
เมื่อคืนเจ็ดห้า หนึ่งถึงเจ็ดห้าอันนี้ก็ต้องหนึ่งอันนี้ก็ต้อง
รอไปร้อยห้าสิบเลย
เหี้ยเอ้ย
ไม่รู้ ถูกไหม
เพิ่งได้พักกันเนี่ยอื้อหือสุดยอดเลย
ร้อยหนึ่งสองวัน
นี่นะฮะ <laughs> มันคือปลาในตำนาน ใช้เวลาเคี้ยวอย่างน้อย ชิ้นนั้นใช้เวลาเคี้ยวประมาณสองนาที ผมวัดผมจับเวลามาแล้ว
มีทุกปีด้วยป่า แล้วเป็นเหมือนเดิมทุกปี
มัน มันคือปลาอะไรก็ไม่รู้ เนี่ย ปลาเนี่ย เนี่ยปลาอบแห้ง
ชิ้นใหญ่ไปไม่เอา ไม่ชิ้นเล็ก
อันนี้ก็อะไร ต้ม ต้มเขียวหวานใช่ไหมต้มมะเขือ
ต้มเขียวหวานเออต้มมะเขือแถมไก่
แถมแถมวิญญาณไก่นิดนึง อันนี้
แกงมะเขือใส่ไก่
อันนี้อะไรวะถั่วแดงแถมแมงวัน
ไม่ใช่แกงไก่
ฮะ
อืมใช่ไหมครับ
เป็นโรงเรียงติดกันเป็นห้องความสูงประมาณหน้าอก เราสามารถยืนคุยกันได้ นะครับแล้วเวลาเราปฏิบัติงานเวลาเรานั่งนะถ้าหากมีคนโรคจิตไปยืนดูก็จะสามารถสังเกตได้ว่าใครใหญ่ ไอ้ตรงนั้นเป็นห้องส้วม เขาจะล้อมสแลนไว้กันอุจจาระเล็กน้อยนะครับในบริเวณนั้นก็จะมี ถังวงกลมเหมือนกับบ่อเลี้ยงปลาดุกอะ ใส่น้ำเอาไว้เวลาจะไปแครี่ไปที่นั่น แล้วก็ ตักน้ำไปใช้รักษาความสะอาดในเวลาคืนจะมีไฟน้อยๆติดมองจากตรงนี้จะเห็น นะครับก็ข้ามมูลดินข้ามถนน ไปทางด้านโน้น นะครับ ทางด้านเฉียงไปทางด้านนี้ครูจะไม่บอกทิศไม่บอกแค่อะไรครูดูอย่างเดียวตอนนี้ยังเป็นบกของสนามยิงปืนห้ามไปยุ่งกับเขาเป็นอันขาดนะครับบกสนามยิงปืนครูที่อยู่สนามยิงปืนนี่เขาจะจัดนักมวยไว้ และเนื่องจากแยกตัวออกมาอยู่ตรงนี้ก็เลยจัดครูฝึกที่เป็นนักมวยมา ซึ่งวันๆก็จะเงียบมากอยากซ้อมเหลือเกินแต่แม่งไม่มีอุปกรณ์ ถ้าหลงเข้าไปก็สวัสดีครับแหละนะตัวใครตัวมัน แล้วไม่รู้ว่าเป็นนักมวยเกย์มั่งหรือเปล่า เอาล่ะทีนี้ เรารู้แล้วนะครับว่าเราจะต้องไปทางไหนบ้าง ทางด้านหลังนะตรงทิศนี้เลยนะครับเป็นห้องน้ำห้องส้วมสำหรับไปแครี่ตรงนู้นอย่าไปยุ่ง ไอ้ตรงที่มีรถจอดสองคันตรงนั้นจะเป็นตำบลจ่ายกระสุนจะมีไฟอยู่ตรงนั้น ที่ ซ่อมอาวุธจะมีไฟอยู่ตรงนี้ นอกนั้นห้ามมี ยกเว้นบริเวณหอเขาจะควบคุมระบบไฟพวกเราห้ามมีไฟเป็นอันขาดจะมีแสงเรืองจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือ จะมาแชะโหลดแชร์ที่อะไรนี่ไม่ได้ นะครับระหว่างนั่งรอเหงาเหลือเกินไม่รู้จะทำอะไรขึ้น status ยิงปืนกลางคืนนะรู้ยัง ไม่ได้เลยห้าม แล้วสนามยิงปืนกลางคืนนะครับเป็นที่ที่ผู้บังคับบัญชาให้ความนิยมในการมาตรวจเยี่ยมเพราะหนึ่งเป็นห่วงกลัวอันตรายมันมืด สอง มาง่าย ถ้าจะไปดูยิงปืนในป่าแม่งลำบาก มาดูตรงนี้ดีกว่า ผบ.ศูนย์ชอบมามาก นะครับเวลาท่านมาท่านก็จะมาเดินดุ่มๆไม่รู้ไม่ชี้ ซึ่งมืด มันมองไม่ออกหรอกว่าใครเป็นใครดังนั้นให้รักษาวินัยเอาไว้เวลาทวนเขาบอกยังไงทวนเขาบอกให้ดัง จะได้กระตุ้นเตือนกันหลับ เนื่องจากว่าผัดนี้ เรามีแค่ห้าหมวดปกติจะมีหกหมวดนะเพราะนั้นเวลาน่าจะเร็วกว่าที่ผ่านมา ไม่น้อยกว่าครึ่งชั่วโมง ถ้าหากว่าปืนไม่ติดขัดถ้าหากว่า เป้าระบบไฟไม่ขาด เราก็จะได้กลับบ้านไว แต่ถ้าแม้นว่าใครมันเสลอ บังอาจยิงหลอดไฟแตกสายไฟขาดคิดอย่างละพัน หลอดไฟไม่รู้ว่ากูซื้อมาหลอดละสิบบาทถ้าใครทำแตกคิดพันหนึ่ง
โอ้
สายไฟ จริงๆแล้วซื้อมาม้วนใหญ่แต่ตอนนี้แม่งกลายเป็นหลายท่อนละ ไม่รู้คิดจุดละพันเหมือนกันและที่สำคัญที่สุด ไอ้คนเดียวน่ะโกงจ่ายไม่ได้ใช้การหาร หารทั้งหมดเลยขาดปุ๊บพันหนึ่ง ส่วนไอ้คนยิงเดี๋ยวมาเอาไฟแช็กที่ครู มึงไปนอนใต้เป้าขีดไฟแช็กแป๊ะแป๊ะแป๊ะให้เพื่อนเห็น ดังนั้นเรามารู้ข้อตกลงต่อไปคือทำการจัดชุดยิงนะครับ
นี่อะไรหัวหน้าของท่านเหรอ มาจากไหน กรุงเทพ โอ้โหหน้ามันกรุงเทพ ยอด สำหรับ ตอนเย็นไม่มีอะไรภารกิจการปฏิบัติของเราคือภารกิจสุดท้าย ก็คือการยิงปืนกลางคืน การยิงปืนกลางคืนนะครับ เมื่อเช้าเราไปยิงปืนในป่ามาแล้ว ก็พอจะรู้เรื่องบ้าง เมื่อวานครูจ้อยสอนเรื่องท่าอาวุธมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น การปฏิบัติมันต้อง ใช้ได้นะครับ ปัญหามีว่า เฮ้ยเฮ้ยนกนกมานกมา ไอ้นี่ อย่าไปทำอะไรมานะเอามานี่ บ้าหรือเปล่าผัดเผ็ด ไอสัตว์เจอนกหน่อยจะผัดเผ็ด
ตัวแค่นี้มันต้องลาบถึงจะพอกิน
เราไม่ทำบาปเราไม่ทำบาปเพราะว่า หน้ากองพันมีร้านค้าอยู่ทราบ
ครับ
มึงไปเจอร้านแรกเลยมึงร้านคุกกี้อยู่ตรงนั้นทราบ ไม่ได้บังคับให้ไปอุดหนุนแต่ต้องไปทุกคนทราบ
ครับ
ใครไม่แดกไม่ต้องนอนคืนนี้ทราบ
ครับ
จนกว่าจะหมดทราบ
ครับ
อ้าวเหี้ยแล้วไหมล่ะ
เอ้ย
หมอพยาบาลไง
หล่น ชักแป๊บหนึ่ง
มาจากไหนไม่รู้เอาไปโน่นไปวางไว้ ทางโทรโข่งโน่นเดี๋ยวมันฟื้นมันจะไปเอง ไปดิพี่ เออเออพนมมือขึ้น พนมมือขึ้น พนมมือดิ ยังเหรอเออปล่อยไว้ เอาไปไว้ จะยิงปืนแล้วเร็วมันจะมืดแล้ว
ดูครับเขาบอก ฝนตกห้ามปืนโดนน้ำครับแล้วตอนนี้ครับแม่งท่วมมันยันลำกล้องแล้วเนี่ย ขายออกไหมเนี่ย โอ้โหเหี้ย เอาเอาไม่ออกด้วย